ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็น ฝันเห็นคนอื่นถือขวาน แปลว่าอะไร ฝันเห็นคนอื่นถือขวาน ฝันเห็นบุคคลอื่นถือขวานเนี่ย มันแปลได้ว่า มีคนคนหนึ่งเนี่ยที่ว่าเขาอยากจะเจอคุณมาก มีคนคนหนึ่งอ่ะเขาอยากจะเจอคุณมาก เขาอยากจะคืนดีกับคุณ มีคนคนหนึ่งอ่ะอยากจะมาหาคุณ คนคนนี้เขาอยากจะคืนดีกับคุณ คนคนนี้เขารักคุณมาก ทุกวันนี้เขาเมาทุกวัน เพราะเขารักคุณมาก คนคนนี้ต้องการที่จะแต่งงานสร้างครอบครัว มีเพศตรงข้ามคนหนึ่งอ่ะอยากจะมาหาคุณ มีเพศตรงข้ามอยากจะมาหาคุณ เขาอยากจะขอคืนดีกับคุณ ทุกวันนี้เขาเมาเหล้าทุกวันเลย เพราะว่าเขาอ่ะรักคุณมาก เขารักคุณนะ คนคนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยวทะเล คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทานอาหารทะเล ช่วงเนี้ยอาจจะได้ของขวัญของฝาก มีคนอายุน้อยกว่ามาชอบคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา คุณจะหลุดพ้นจากปัญหา คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาวุ่นวาย เลขนำโชค ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามสอง สามสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามสอง รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ